เอาหวัดดีครับผม FC รถไถฟอร์ดครับพี่น้อง มา เดี๋ยวคลิปนี้ฮะกลับมาเบิ่ง รถไถฟอร์ดครับผม ว้าย มาฮอดกับใส่เลยบ่อาจารย์เลย ต่อเลยนั่น ต่อใหญ่เด้ เออ ระวังลมเด้ โอ้ เรียบร้อยครับผม ขอนไม้ เข้ามุมไปเลยวะ ลองเบิ่งติล่ะ ตอใหญ่ ตอใหญ่ โอ้ อาจารย์ใบเพิ่น ออกงานแล้วมัน ออกไถนาครับผมมื้อนี้ บ่ฮู้ว่ามันสิล่มบ่บุล่ะ แต่ว่าบ่น่าสิล่มนะผมว่า เพราะว่า เบิ่งจาก ลักษณะเนี่ยบ่น่าสิล่มครับมื้อนี้ โอ้ รับรองเลยบ่มีไงเลยล่ะมื้อนี้ บ่มีไงเลยผมว่า เบิ่งล่ะ โอ้ย น้ำกำลังแห้งครับพี่น้อง น้ำกำลังแห้ง โอ้ ขี้ดินยังเปียกๆ อยู่ว่ะเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย ขี้ดินยังซุ่มยังเปียกครับผม โอ้ แต่ว่าเฟืองก็สิหนาแน่เด้ครับมื้อนี้ ไถล้มตอเฟืองไปเลยติครับนี่ ไถล้มตอเฟืองไปเลยเด้ ไถล้มตอเฟืองเลยเฮามื้อนี้ โอ้ย เข้าท่าอยู่เด้อครับพี่น้องเอ้ย โอ้ย ผมมักอย่างเดียวเด้อมื้อนี้ มันบ่มีไงครับผม ไงบ่มีเลยเด้อมื้อนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย บาดนี้ อู้ย ได้การแฮงเว้ย เอ้ย แต่ว่าเฟืองจากหนาแน่เด้อครับเด้อ เพราะว่า พ่อใหญ่นายแล้วได้เอารถมาอัดไปแล้วครับผมนี่ เก็บออกเรียบร้อยครับ อุ้ย เฟืองก็งามครับผม ปีนี้ข้าวก็งามเด้อครับ ข้าวงาม ปีนี้ข้าวงามอยู่ โอ้ย ขี้ดินคือยังบ่แม่นแต่สิแห้งแล้ว บ่แม่นตัวนี้ โอ้ ไถล้ม ไถล้มตอเฟืองเลยแหล้วอาจารย์บ้านเฮามื้อนี้ เอาเนียบๆ เด้อ มันอยู่ไกลทางอาจารย์เด้อ โอ้ เหยียบเลยเฮา เหยียบเลย เหยียบเลย โอ้ คลองแรกครับ คลองแรกพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ อย่าให้เป๋เด้อ อย่าให้เป๋เด้อ อย่าให้เสียยี่ห้อเด้อ โอ้ เบิ่งผลงานโลดเด้อครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ได้การเว้ย ขี้ดินพอดีเนาะ ซ้ำนี่เนาะ
แม่นๆ
โอ้ย
ว่ากันครับ ไถซ้ำนี่น้ำมันบ่ได้เบิดหลายดอก เติมน้ำมันมา 250 ไงนี่
ฮะ
น้ำมัน 250
เติมน้ำมัน 250 ตายพี่น้องเอ้ย แม่นบ่ล่ะบาดนี้ฮะ อย่าเด้ อย่าเด้อ อย่าเด้อ เติมน้ำมัน 250 ว่าซั่นครับพี่น้องเอ้ย แม่นบ่ล่ะ ค่อยๆ เด้อท่านอาจารย์เด้อ ค่อยๆ เด้อ ปุ้ย คือได้แขนผ้าคักแท้เนาะบัดนี้เนาะ โอ้
ลากค่อยๆ เสี่ยว ลากค่อยๆ ทำนี่ละ นะ นะ มันเลิก นะ
<laughs>
เออ เอาให้ถึงใจ อู้ เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย เยี่ยม
โอ้ย
ให้มันล้ม มันมาก่อนกี่ใจเธอ เออ ต้นสิล้ม ล้ม ล้ม รอบสอง เออ
ปวด อย่างเนาะครับพี่น้องเอ้ย ฝุ่น โอ้โหย
ไอ้นี่ มันแตกไอ้
โอ้
มันแตกหน่อยนึง แล้วได้ไปซื้อมาเปลี่ยนเอง
โอ้ โอ้ เพิ่นว่าลูกปืนแตก โอ้ย ฝุ่น
เออ โอเค
จัดเลยจัดเลยจัดเลย อ่ะเต็มที่เต็มที่มื้อนี้
ว่าไปใส่เสื้อไผนี่ว่า
โว้ยพี่น้องเอ้ยลืมเบิ่งโอ้ยตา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 ยโอ้ย เบิ่งเสือเบิ่งเสือรถครับพี่น้อง โอ้ย โอ้ย เบิ่งเสือเบิ่งเสือรถครับพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้เป็นไงครับ ระบบเสียงก็ถือว่า ปกตินะครับ ขนาดช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ ออกงานไปได้นะครับนี่ ก็ถือว่าปกติ สังเกตเสื้อรถครับพี่น้อง สังเกตเสื้อรถ อาจารย์สุรชาติแทรกเตอร์ มีเบอร์โทรเรียบร้อยครับผม โอ้แน่นอน ว้าย เอาเลยเด้อครับพี่น้องเอ้ย โอ้ย ซื้อเป๊ปซี่มาให้เราอยู่ด้วยนี่
ขนาดบ่ได้กระซ่าก็บ่ได้แล่นแห้งเลยนี่
โอ้
รอบนี้แล่นแห้งเลย
ได้การได้การได้การพี่น้องเลย กำลังวอร์มอยู่ครับกำลังวอร์มอยู่ กำลังวอร์มกำลังวอร์ม กระเป๋าเครื่องไม้เครื่องมือนี่โอ้ได้การ พูดมี เบิดผู้อย่างครับผมนี่ โอ้ โอ้ เดี๋ยวนอนใส่ โอ้ อันไหนมันจะเฮ็ดเป็นเบิดครับพี่น้องเลยนะครับ นี่นะ อันไหนเพิ่นก็ดัดปอดดัดแปลงเอาเบิด เอาน็อตใส่เรียบร้อย พูด เอาดีๆเด้ออาจารย์เด้อ นั่นละ อยู่อยู่ดอก พูด เอ้ย โอ้ โอ้ย <laughs> โอ้ย สังเกตเสื้อรถครับพี่น้องเอ้ย ในผล จำหน่ายรถไถฟอร์ดครับผม บ้านขี้เหล็ก ตำบลห้วยหินลาดครับผม อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม อาจารย์ จะเฮ็ดเบาะไหมบ่ เบาะก็เฮ็ดใหม่นะครับนี่โอ้จะเฮ็ดใหม่บ่ ว้ายเดี๋ยวการเลยเดี๋ยวการเลยพี่น้องเอ้ย เบาะก็เฮ็ดใหม่บาดนี้เอ้ย เออ เออ เดี๋ยวยามเดี๋ยวมาให้ โอ้ ได้การครับพี่น้องเอ้ย อันไหนเพิ่นก็เฮ็ดเบิดครับพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเองเบิดเลยครับนี่ โอ้ นี่ลีลาขี้ขาดแฮงว่ะ โอ้ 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 จวดไปตะนายเว้ย โอ้ โอ้ ไป อู้ อุ้ย คักบ่บาดนี้ พูดน่ะ เออ สังเกตเบิ่งโลดครับพี่น้อง จวดจาดฟาดยาวไปเลยเฮามื้อนี้ ผู้หาย โอ้ เออ บ่เบิดดอกน้ำมัน น้ำมันโลด <laughs> อีหยังล่ะอยู่ในกางเกงหั่นบาดนี้ โอ้ โอ้ ห่วย หน้างานของเฮามื้อนี้ก็ไถล้มตอเฟืองแล้วครับพี่น้องเอ้ย นี่ แจ๋วเลย โอ้ โอ้ จับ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 เฮามานี่ พูดนะ บ่พอใจนี่ จอดทันทีเลยนะครับ จอดทันทีเลย พวก อู้ ก็ต้องเอาเขาเลิกแห้งไปได้ก็ได้เด้ออาจารย์เด้อ ธรรมดาธรรมดา โอ้เขาเลิกโพดวะ โอ้ อู้ย คักบ่บาดนี้ คักบ่ เป็นไงครับพี่น้องเป็นไง ผลงานเฮามานี่ โอ้ FC ต้องการรถไถฟอร์ดก็อย่าลืมนะครับเด้อมื้อนี้ <coughs> ทาง อูอาจารย์สุรชาติเฮาก็ส่งไปเรื่อยๆครับช่วงนี้ ส่งไปเรื่อยๆครับ เข้าห้องเข้าห้อง เอาละได้ที่แล้วครับพี่น้องบัดนี้ ได้ที่แล้วได้ที่แล้วครับพี่น้องเอ้ยบัดนี้ โอ้ มา โอ้ย ย้อนเสียงนี่เลยครับเด้อพี่น้องเอ้ย เตเว่นกำลังขึ้นพอดีครับผม เตเว่นกำลังขึ้นเพราะว่า ช่วงนี้ก็อากาศหนาวในจังหน่อยครับผม อากาศหนาว แต่ว่าน้ำหมอกบ่ค่อยมีปานใดครับช่วงนี้ มันล่มเนี่ยมันล่ม ล่มแห้ง อากาศก็เย็นครับพี่น้องยามมื้อเช้าอุ้ยหนาว โอ้ มาเลยมาเลยมาเลย ไป โอ้ อย่างงามเลยครับพี่น้องเอ้ยบาดนี้โอ้ โอ้ ระวัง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  โอ้ โอ้ น้ำก็กำลังแห้งเนาะครับเนาะ โอ้ เบิ่งระบบการไถโลดครับ ระบบการไถของรถไถฟอร์ดนี่ สุดยอดอยู่ครับ บ่ว่าสิเป็นงานดันงานหยังก็ดีครับ โอ้ เข้าท่าอยู่ครับ ใช้งานดีครับผม แม่นแท้ บุกเบิกป่านี่แฮงดีหลายครับ รถไถฟอร์ดเฮานี่ โอ้ ถ้าไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก็ได้ครับเด้อ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม